ดอกไม้ดอกนั้นสวยจริงๆใช่จริงด้วยโอดอกนี้ก็สวยมพวกเราดูสิดอกไม้นานาพันธุ์พวกนี้ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้พวกเรามาช่วยกันเก็บไปน้องถวายแดด ประเจกับพุทธเจ้าที่ท่านกำลังจะออกจากนิโรธสมาบัติอย่างเงื้อมเขาหนันธมามกันเถอะโทนึกว่าเสียงอะไรตกใจหมดเลย ที่แท้ก็เป็นเพียงตินรชาชสีราชสีตระกูลน,นี้นะ่ะไม่ทำร้ายพวกเราหรอกเพราะเป็นราชสีจีใดใจดีด <laughs> ว้าว <laughs> ไปทางนั้นดีกว่าราชสีตระกูลน,นี้ดูจริง <c oughs> ไปใกล้ไปกันเถอะพวกเราไปกันเถอะแม้ ได้นึกว่าเป็นท่านพญานาคาที่แท้ก็เป็นนาคราจีนี่เอง pues ท่านพญานาคน,นั่นเองทำเอาตกใจหมดท่านพญานาคเจ้าคะพวกเรากำลังจะไปกราบพระปรจเจก,กับพุทธเจ้าที่ท่านกำลังจะออกจากวิโรธสมาบัติท่านจะไปด้วยกันกับพวกเราไหมเจ้าคะ ไปสิเราก็อยากได้บุญเหมือนกันนะและจะนำอาหารทิพย์ไปถวายท่านด้วยเฮ้ยพญาคุดมาถ้าไปก่อนละช้าก่อนอย่าเพิ่งไปไหนวันนี้วันดีเราจะรักษาศีลไม่ทำร้ายผู้ใดเราได้ยินพวกเจ้าสนทนาแต่ไกลจึงอยากจะเอาบุญเหมือนกันเราจะไปกราบพระปฏิเจ,เ,จเจ้ากับพวกเจ้าด้วย ขอน้อมถวายโภชนาหารแด่พระคุณเจ้าครับผมขอถวายพระตาหารด้วยครับขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้ดีแล้วจงสำเร็จด้วยเถิดซา